Smooth มากครับ เปิดคันเร่งก็รอบจะมาปืดปืดปืดเลยครับ ถือว่าโอเคครับ ดีครับ จังหวะขึ้นเขาใช่ไหมฮะ smooth มากครับ เปิดคันเร่งก็รอบจะมาปืดปืดปืดเลยครับ ถือว่าโอเคครับ ถ้าผมขับอยู่โหมด 2 กับโหมด 3 ครับ แต่ถ้ามีคนซ้อนก็โหมด 3 อย่างเดียวครับใช้โหมด 2 นี่จะขึ้นไหมไม่รู้ครับ แต่น่าจะขึ้นนะครับ เพราะแรงมันดี อยู่ในเมืองอยู่ผมอยู่โหมด 1 กับโหมด 2 ครับ ขับชิวๆอยู่โหมด 1 ครับ แต่ถ้าขับจังหวะแซงจังหวะอะไรครับอยู่โหมด 2 ครับ ถ้ารถไม่ติดก็ใช้อยู่ประมาณ 70-80 ครับ ดีมากเลย แต่ถ้าข้อเสียมันอยู่ที่เราว่าเราใช้คันเร่งประมาณไหน แรกๆทุกคนมันจะไม่ชินครับเต็ม 10 ใช่ไหมฮะผมให้ 9.5 ครับ มันจะมีบางช่วงนิดนึงครับ ที่แบบจังหวะนิดนึง แต่ถ้าให้เต็ม 10 ผมให้ 9.5 ครับ
ดีครับขับขึ้นเกียร์3ก็ไม่มีกระตุกลื่นไล่ลื่นดีครับความเร็วประมาณ50 60 40ประมาณนั้นแหละครับ มันมีอยู่3โหมดครับถ้าโหมดเกียร์1ก็เกียร์2ไว้ครับ ปกติเป็นนี้ครับเกียร์3เอาไว้ขึ้นเขาอย่างเดียวครับเบรกดีครับไม่ได้กระตุกไหลลื่นดีครับพอเวลาเราเบรกคันเร่งมันใจนี่มันป้องกันความปลอดภัย ก็ดีครับดีครับก็อยากได้อะไรครับก็รูปลักษณ์ก็โอเคดีครับ
ผมว่าน่าจะซื้อครับ ช่วยประหยัดไม่ต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันพวกแก๊ปพวกไรเดอร์พวกแก๊ปไบค์นะครับ